สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาวันนี้เราจะพามาดู Toyota Revo Rocco ติดโรลเลอร์ลิดแบบ manual นะครับวันนี้เราจะรีวิวให้เห็นกันจัดๆว่า Toyota Revo Rocco ติดโรลเลอร์ลิดแมนนวลใช้งานยังไงหน้าตาเป็นยังไงนะครับก่อนชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมหน่อยนะครับอันนี้ก็ป้ายแดงมาเลยแล้วก็นี่กำลังจัดเตรียมสินค้าอยู่นะครับตัวนี้ จะเป็นโรลเลอร์ลิดแบบ manual นะครับ ตัวนี้แบบ manual จะสังเกตง่ายๆนะครับมันจะมีเชือกดึงนี่เลย แบบไฟฟ้ามันจะไม่มีตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ Hamer ทำมามันจะมีโลโก้ Hamer แปะอยู่ตรงนี้นะครับแบบไฟฟ้าเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าจะมีโลโก้ติดตรงนี้ manual ติดอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต่างกันที่ ที่แปะโลโก้แล้วก็ตัวตรงสายดึงนะครับผมนี้เรากำลังทำการซีลกันน้ำนะครับซีลกันน้ำเพื่อที่จะป้องกันน้ำเข้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมารีวิวให้ชมฉบับเต็มกันนะครับว่าติดแล้วน้ำเข้าจริงไหมใช้งานยังไงแล้วก็ติดแล้วมันจอหล่อเหลาแค่ไหนนะครับหล่อครบจบที่นี่ Absolute สี่ Off Road ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับโรลเลอร์ลิดแมนนวลของ Hamer นะครับตัวนี้จะเป็นติด Toyota Revo Rocco รุ่นมี roll bar นะครับซึ่งมันสามารถติดได้ทั้งรุ่นที่ไม่มี roll bar และมี roll bar หรือแม้กระทั่งรุ่น จี อาร์ ก็ติดได้นะครับแต่ว่าก็ต้องสั่งให้มันตรงรุ่นอันนี้รุ่น roll bar มันก็จะแคบหน่อยรุ่นไม่มี roll bar มันก็จะ เบ้ามาหน่อยนะครับผมวิธีการใช้งานนะครับตัวนี้อ่า มันจะมีสายตัวนี้มาให้นะครับสายตัวนี้มาให้ก็จะมีวิธีการคู่มือการใช้งานอ่าตัวนี้นะครับ บิดซ้ายเพื่อล็อกนะครับ บิดขวาเพื่อปลดล็อกนะครับ ดึงนะครับเพื่อที่จะให้โรลเลอร์กลับมานะครับอ่าอันนี้วิธีการใช้งานอันนี้มันล็อกอยู่เนาะเลื่อนไม่ได้เราต้องบิดขวา อ่าแล้วเราก็ผลักเบาๆมันก็จะไหลไปละ ไหลไปสุดนะเวลามันสุดนะครับโรลเลอร์อ่าเดินไปทางนู้นเลยกล้องทางนู้น เดินมาเวลาสุดนะครับโรลเลอร์มันจะเลื่อนมาสุดตรงนี้นะครับพื้นที่การใช้งานจะอยู่เหลือประมาณนี้นะครับผม พื้นที่การใช้งานเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถใช้งานจนสุดกระบะได้ที่ตั้งของสูงนะแต่สามารถเก็บของได้จนตรงนู้นเลยนะครับจะเห็นว่าตัวโรลเลอร์ manual เนี่ยม้วนมันจะเล็กนะครับม้วนมันจะเล็กไม่เหมือนตัวโรลเลอร์ไฟฟ้าม้วนมันจะใหญ่กว่านี้นะครับแล้วก็จะมีช่องระบายน้ำซ้ายขวานะครับด้านหน้าหนึ่ง สองแล้วครับแล้วก็มีสาม สี่ตรงนี้ครับเป็นช่องระบายน้ำนะครับตัวนี้วิธีการใช้งานนะครับก็ดึงกลับมานะครับดึงกลับมา อ่ามันจะสามารถพักไว้ตรงกลางได้นะครับตรงนี้ก็คือพักตรงกลางแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะดึงกลับมาอีกนะครับแล้วปล่อยไปนะครับเราต้องหมุนขวาก่อนบิดขวาให้ไปทางแกล็กอ่าแล้วก็ปล่อยไปได้เลยอ่ามันก็จะไหลขึ้นไปนะครับอ่าเวลาดึงออกมานะครับสุด ปุ๊บอ่าอันนี้มันล็อกแล้วนะครับมันล็อกแล้ว แล้วก็ปิดได้เลย อ่าปุ๊บพอปิดก็เรียบร้อยนะครับทีนี้ ผมพาไปดูข้างในอ่าถอดรองเท้าก่อนนะครับ ของลูกค้าค่อนข้างสะอาดนิดนึงอ่าปุ๊บ อ่าตัวนี้ มันจะมีไฟมาให้นะครับ ไฟนะครับ ไฟตัวนี้นะครับ ผมจะเป็น แอล อี ดี แต่ว่าไม่ได้ต่อกับสายไฟนะ มันจะเป็นปุ่มกดนะครับ ปุ่มกดก็คือใช้ถ่านนะครับ ไม่ได้พ่วงกับรถ ใช้ถ่านก็จะมีไฟส่องสว่างประมาณนี้แยกกันนะ กดปุ่มนี้ก็สว่างปุ่มนี้ กดไม่ฝั่งนี้ไม่กดก็จะไม่ติดนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ่านมันหมดเนาะ เวลาไม่ใช้งานก็ปิดนะครับ มันไม่ดับเองนะครับผม อ่า ก็เปิดนะครับ อันนี้วิธีการติดตั้งนะครับ ก็จะเป็นตัวยึดหนึ่ง สอง สาม ประมาณสี่จุดที่หัวนะครับ ข้างละสี่จุดนะครับ ด้านซ้ายด้านหลังก็จะ มีการซีลซิลิโคนเพื่อกันน้ำเข้าบริเวณขอบ roll bar นะครับ อ่า ตัวนี้กันน้ำได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ตัวนี้นะครับ ซึ่งติดตั้งแล้วก็ test น้ำให้ดูเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ดูรูปลักษณ์ด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็จะมีร่องนะครับ มีร่องสำหรับวางคานจักรยานนะครับ ตัวโรลเลอร์เนี่ยก็เป็นเนื้อเนียนๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ตัวด้านหลังจะเป็นแผ่นปิดใหญ่ๆ แล้วก็มีโลโก้ Hamer ตรงนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับ อันนี้คู่มือการใช้งาน ก็รีวิวแบบคร่าวๆ สวยๆประมาณนี้นะครับ อ่ะ เราครบจบที่นี่ Absolute สี่คูณสี่ Off-Road หล่อครบจบที่ผม Absolute สี่คูณสี่ Off-Road